สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาปลูกใบบัวบกนะคะ ใบบัวบกเป็นผักพื้นบ้าน แล้วก็มีฤทธิ์เป็นสมุนไพรด้วยนะคะ แก้ช้ำในนะคะ อย่างที่เราเคยได้ยินค่ะ ก็วิธีปลูกก็ไม่ยากเลยนะคะ เรามาดูวิธีปลูกกันเลยค่ะ ก็จะปลูกในกระถางก็ได้ หรือว่าปลูกลงดินก็ได้นะคะ วิธีการปลูกก็จะปลูกจากไหลแบบนี้นะคะ ตามข้อ ไหลของเขาก็จะมีรากงอกออกมาแบบนี้นะคะ เราก็จะ เด็ดออกมาเลยค่ะ ให้เขามีรากติดนะคะ แล้วเราก็จะไปทำการปลูกในดินนะคะ อันนี้เป็นดินที่ เราเตรียมไว้แล้วนะคะ ก็จะใช้ดิน สวนธรรมดาทั่วไปนี่แหละค่ะ แต่ถ้า ดินของเราเนี่ยไม่ค่อยอุดมสมบูรณ์เท่าไหร่ เราก็อาจจะใช้ปุ๋ยหมักนะคะ ใส่ลงไปนะ ปุ๋ยหมักปุ๋ยคอก ผสมลงไปนะคะ ในสัดส่วนที่ 50 ต่อ 50 นะคะ ครึ่งต่อครึ่งอะไรประมาณนี้นะคะ ก็แล้วแต่สภาพของดินด้วยค่ะ เนาะ ก็นี่ค่ะ ก็ทำดินให้ละเอียดนิดนึง ถ้าปลูกในกระถางก็ต้องเป็นดินที่ค่อนข้างร่วนนะคะ เพราะว่าจะได้ระบายน้ำได้ดี นะคะ แต่ถ้าเป็นตามพื้นบ้านนอกเราเนี่ยก็จะใช้ เป็นดินออกทรายๆหน่อยนะคะ ก็จะ เติบโตได้ดีค่ะแล้ว นี่นะคะ ก็ตัดออกมาแบบนี้เลยนะคะ ให้เขามีรากติดไม่ต้องเอายาวมากนะคะ ประมาณนี้ค่ะ แล้วนะคะ นี่ก็ตัดเตรียมไว้เลยค่ะ นี่นะคะ ไหลหนึ่งก็ตัดได้หลายข้อนะคะ หรือจะตัดเอาแต่ตรงปลายๆของไหลก็ได้ค่ะ นี่นะคะ รากติดแบบนี้ เสร็จแล้วนะคะ ก็มาปักลงที่ดินได้เลยนะคะ จิ้มจิ้มนะใช้มือ แบบทำเป็นหลุมๆนะคะ อันนี้จะเป็นการปลูกในกระถางนะคะ ในกระถาง ก็จะเป็นพุ่มสวยดีนะคะ ไปปลูกแบบประดับก็ได้นะคะ ถ้าจะปลูกไว้รับประทานก็ปลูกลงดิน หรือในแบบว่า อยู่อพาร์ตเมนต์หรืออะไรแบบนี้ก็ปลูกในกระถางไว้กินได้ค่ะ นี่ค่ะก็จะใช้ความห่างประมาณ 10 เซนติเมตรนะคะ เดี๋ยวเขาก็จะงอกแล้วก็เลื้อยไปเรื่อยนะคะ กะเอาค่ะ ห่างประมาณ 10 เซนนะคะ นี่นะคะก็ใช้ด้านที่เป็นรากเนี่ย จิ้มลงไปในดินแล้วก็ปลายนะคะ เอาทิ้งออกมานะคะ แล้วก็เอา ตรงรากเนี่ยค่ะ ตรง ด้านที่เป็นโคนเนี่ยค่ะ จิ้มลงไปเนาะสังเกต ได้ง่ายๆค่ะ ก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ วิธีปลูก เสร็จแล้วเราก็รดน้ำนะคะ รดน้ำทุกวันนะคะ หรือถ้าดินไม่แห้งก็ ฝนตกหรืออะไรเงี้ยเราก็ไม่ต้องรดนะคะ อันนี้ก็เป็นการปลูกในอิฐบล็อกนะคะ ใช้อิฐบล็อกสูงประมาณ1บล็อกอะค่ะ ทำก็ได้นะคะแบบนี้ หรือจะใช้เป็นไม้ก็ได้นะคะ ก็จะ อยู่ในที่ แดดนะคะ แดดแต่ไม่แรงมากนะคะ แต่ก็ไม่ร่มมากนะ ก็สามารถปลูกกันได้เลยค่ะ นี่นะคะ เขาจะชอบความชื้นนิดนึงนะคะ ประมาณ 2 สัปดาห์เขาก็จะเริ่มปักรากใหม่ แล้วก็จะเริ่มแบบ ขยายต้นออกไปนะคะ สักประมาณเดือนหนึ่งแล้วก็เก็บมารับประทานได้แล้วนะคะ เขาก็จะ งอกขยายไหลไปเรื่อยๆค่ะ ลองทำกันดูนะคะ สวัสดีค่ะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วกดติดตามให้ด้วยค่ะ